ดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้ขอเล่นกับลูกชายคนโตหน่อยสิมือมาเนี่ยทางนี้ทางนี้โอ้ยสองมือพ่อ เดี๋ยวค่อยกินด้วยข้าวนะแป๊บนึงกัน มือข้างนี้ ข้างนี้แล้ว มือมามือมาขอมือหน่อยเออ มือข้างนี้ ตัวเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย ตัวกีตา เป็นผู้บ่าวเต็มตัวแล้ว เอามือมามือเอามือ เอามือ มานอนทำไมเนี่ย เดี๋ยวค่อยกินนะข้าว โตเป็นผู้บ่าวเต็มตัวแล้ว ไหนดูฟันดิโอ้ยไม่ต้องสอนหน่อยจ้ะ เอามือ เออ เอามือเนี่ยเดี๋ยวมือเนี่ยเออ เออนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยเอ้ย พี่โคก็เห็นเล่นกับพี่โถมาได้เลยนะ ปอกคอแน่นไหมเนี่ยคอก็ไม่แน่นโอเค ได้ ไหนไปคิดแต่แล้วหน่อยสิ อุ๊บโอ้ เดี๋ยว สบายแล้วฮะ ชัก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  ชัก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  เห็นไหม สมัยเป็นเด็กน้อยเล่นกับพี่โถแบบนี้เลย พี่โคก็จะเล่นด้วยเห็นเล่นกับพี่โถมาได้เลยนะฮะ โอ้ยกล้อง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 จะไปเคลียร์ทำไมน่ะ กล้องเนี่ย กล้องจะหล่นแล้วเนี่ย ชัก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  หลับไหมเนี่ย จะไปไหนน่ะ ไปเลย ต้องไปไม่ต้องไปนี่แล้ว มือ มือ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  มือเนี่ยอย่ามาทำเป็นเนียนเดี๋ยวมือ มือไปแล้ว หมดสนใจค่อยแล้ว โคกเล่นกับพี่โถแป๊บเดียว เดี๋ยวดูที่นางจะเข้ามาหาไหม ดูดิดูดิ จะเข้ามาหรือเปล่าจะมาไหม เขาจะมาไหม เอามือมา มือเนี่ยเร็วเร็ว สนใจแมลงแล้วมือเร็วมือ มือเนี่ย เร็วโอ้ยบอกเสือเนาะ เสือร้าย นะ ต้องเลย หมดละ ไปนู่นแล้วพี่น้อง เล่นด้วยแป๊บเดียว หนีละ ไปละ ไปเลย นะ ไปหาสำรวจอะไรก็ไม่รู้นะ นี่บรรยากาศตอนแรง เป็ด ไปแล้วพี่โถอะ ออกถนนแล้ว เดี๋ยวรถก็มาหรอก แต่พี่โถรู้จักรถแล้วแหละบอกเป็นอย่าง เพราะว่าเพื่อน <coughs> ตอนนั้นเพื่อนยังไม่รู้จักรถ ตอนนี้รู้จักแล้ว จากหลบหลีกรถแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย